โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Bobby. com อีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะครับมาอยู่ในเกม PES 2022 MOBILE นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับก็มีแมตช์สำคัญนะครับผม เหมือนเดิมนะ เข้าไปที่โหมด Ranking นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะ มาเล่นนะครับผมในโหมด Ranking ครับ ตอนนี้ผมอยู่ Division 3 นะครับ ซึ่งสังเกตนะครับผมเล่นไปแล้ว 9 แมตช์นะครับผมก็คือเหลือแมตช์สุดท้ายนะครับที่ต้องเล่นแล้วก็เหลืออีก 2 คะแนนนะครับที่ผมต้องการนะครับเพื่อที่จะเลื่อนชั้นไป Division 2 นะครับผมโอเคนี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่ Division 3 นะครับผมต้องการอีก 3 คะแนนอีก 2 คะแนนเท่านั้นนะครับก็คือต้องชนะเท่านั้นนะถ้าเสมอก็ได้แค่ 1 คะแนนไม่พอนะครับสำหรับการเลื่อนชั้นนะครับผม มีทางเดียวให้เลือกนะครับก็คือต้องชนะเท่านั้นนะครับในแมตช์นี้นะครับผมโอเคถ้าไม่ชนะนะครับก็ต้องอยู่ Division 3 เหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าผมมีอยู่ 17 แต้มนะ ถ้าเรา เก็บได้ 14 แต้มขึ้นไปนะครับเราจะยังอยู่ในลีกเดิมได้นะแต่ถ้าน้อยกว่า 14 แต้มนี่เราจะตกชั้นไป Division 4 นะครับทุกคน แต่ถ้าเราเก็บได้ 19 แต้มนะครับเราก็จะสามารถเลื่อนชั้นได้นั่นเองนะครับ โอเคเพื่อไม่การเสียเวลานะครับผมก็ฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคไปครับผม เดี๋ยวไปสุ่มทีมกันเลยนะครับหวังว่า เราจะเก็บชัยในแมตช์นี้ได้นะครับผม เอาละครับตอนนี้ผมจับคู่ได้แล้วนะฮะ มาดูกัน เจอดิวิชั่น3เช่นเดียวกันนะครับผมแต่ค่าพลังทีมเขา เหนือกว่าเล็กน้อยนะครับผมมาดูตัวผู้เล่นกันนะครับว่า เขาจะจัดตัวลงยังไงนะครับใน ครึ่งแรกนะครับผม ตัวผู้เล่นผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเค นี่ครับเขามาในระบบ 4-3-1-2 นะครับผม โอเคดูชุดก่อนเดี๋ยวจะงงกันนะเราต้องแบบ เล่น safe ๆหน่อย โอเคไปครับผมมา เอาเลยครับผมนำท่านผู้ชมนะครับมารับชมเกมการแข่งขันนี้ครับผม คู่ระหว่างนะครับ Sporting Lisbon นะครับผมพบกับ Bayern Munich ครับ วันนี้ครับ Sporting นะครับต้องการ 3 คะแนนนะครับเพื่อเลื่อนชั้นไป Division 2 นะครับ ดูว่าจะทำได้หรือเปล่า เอาละครับเริ่มเกม ตรงนี้เปิดยาวขึ้นหน้ามา เป็นการสกัดออกมา โอเคได้อยู่ สวยเพื่อน ยังได้อยู่โอ้โห เอาละครับเป็นบอลสวนกลับของ ทางด้าน บาเยิร์นนะครับแต่ก็โดนสกัดไว้ได้ที่ปูโย เล่นกับเมสซี่จังหวะนี้ ปูโยล็อกเอาแล้วครับล็อกหลบหนีมาได้ แล้วเปิดเข้ามาก็ เข้ามือทางด้านนอยเออร์ครับ นอยเออร์เปิดยาวขึ้นมา อยู่ที่เอ็มบัปเป้ครับติดกองหลัง จังหวะนี้โอ้โหชง นะครับเป็นอยู่ที่ เลวานดอฟสกี้ครับ เมสซี่ ลากขึ้นมาส่งจะแทงช่องลูกนี้ก็ ยังไม่ผ่านแล้วครับ โรนัลดิโญ่ ส่งฟอร์ให้เอาเลยครับโรนัลโดได้หลุดขึ้นมาจังหวะนี้ขอยิงด้วยซ้ายเรียบร้อยครับเอาเลยครับ1-0ครับขึ้นนำจากคริสเตียโนโรนัลโดครับ โอ้นี่ครับทีมเดิมของเขาครับสปอร์ติ้งลิสบอนครับ ทีมบ้านเกิดนะ แล้วแทงมาลูกนี้หลุดไปเลยครับยิงด้วยซ้ายครับ เจาะเข้าไป เอาแล้วครับถือว่าเปิดเกมมาได้ดีครับขึ้นนำไปก่อนเลย แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เราจะไม่ประมาทโดยเด็ดขาดนะครับผม เฮ้ย เคลียร์เพื่อนเคลียร์ สวยเอาเลยครับสวนกลับไป เอาเลยครับจังหวะนี้โอ้โหสาวตัวนอยเออร์ออกมา เปิดเข้ามามง โอ้โหมงไม่ถนัดนะ นอยเออร์เปิดขึ้นมา จังหวะนี้ปุโยขึ้นมาสูงครับดันสูงเลย บอลอยู่ที่เอ็มบัปเป้ ตรงนี้สวย โอ้โหยังเข้าทางเอ็มบัปเป้ครับ เป้ส่งต่อมา จังหวะนี้ โอ้โหกดติดกดไม่ติดแล้วทุกคน เฮ้ยเมสซี่ เคลียร์ โอ้แต่ยังเข้าทางเขาอยู่ครับทุกคน แล้วยิงรีหู หลุดออกหลังไปครับทางด้านเควินเดอะบอยครับ ไปครับโรเบอร์สัน ลากเลย ลากตัดมายังได้อยู่เอาแล้วครับได้เปิดเข้ามาจังหวะนี้ โดไม่ถึง เปิดติดโด จังหวะนี้ คืนมา เมสซี่ เข้าซ้ายปั่นลูกเดียวหู เข้าไปเลยครับ ลิโอเนลเมสซี่ครับโอ้โห2ซูเปอร์สตาร์ดังครับ ยิงไปแล้วครับคนละลูก ขึ้นนำไป2-0ครับจากลิโอเนลเมสซี่ครับในนาทีที่40ครับ โหปั่นลูกนี้นะ สวยจริงๆครับ มาดูภาพช้านะฮะ นะครับถือว่า มีแววครับมีแววที่จะได้เลื่อนชั้นนะครับต้องลุ้นให้ ครึ่งหลังนะครับหรือว่าช่วงท้ายเกมครึ่งแรกเนี่ยเราอย่าเพิ่งเสียประตูนะ โอเค เพราะว่าถ้าเราเสียประตูอ่ะ เราชอบโดนแบบ โดนลวดนะครับทุกคน <laughs> สองลูกลวดเลยอย่างนี้ โอเคตรงนี้ครับเราก็ ถ้าเล่นขึ้นนำแบบนี้นะครับเราให้แบบประคองเกมไว้นะ เราอย่าบุมบามนะครับทุกคน เพราะว่าถ้าหลังเราเหลือน้อยนี่เขาสวนแน่นอน โอเค ไปแล้วเอาเลยครับปูโย แล้วตรงกลางมีคริสเตียโนโรนัลโดปาดเข้ามาแล้วได้ยิงโอ้โหติดเซฟ โอ้แล้วหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกไปครับ ระหว่างเกมการแข่งขัน คู่สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับเจอกับบาเยิร์นมิวนิก นะครับเดอะบอยเปิดติด โอ้โหเดี๋ยวบอลอยู่ที่เดอะบอย ตรงนี้แล้วยิงเลยโอ้โห หลุดออกหลังไปครับแม่ยังไม่ได้ยังได้อยู่ครับ เปิดไปทางด้าน โรเบอร์สันตั้งป้อมเปิดโอ้โหยังติดบล็อก เอาละครับได้ corner ลูกแรกนะครับผมโอ้โหตั้งแต่ เกมมาเพิ่งได้เตะมุมครับ ตรงนี้จะมีสูตรอะไรเปล่าครับ เปิดเข้ามาลูกนี้ขึ้นหม่งโอ้โห3-0ครับ จากคริสเตียโนโรนัลโดครับ โอ้โหลูกนี้ครับนี่ฮะจูบธงไปหนึ่งทีครับ กระโดดนี่สูงมากนะครับโด กระโดดมงคนเดียวเลย เอาเลยครับผม3-0นะครับถ้าไม่มีปัญหาจริงนี่ น่าจะได้เลื่อนชั้นนะครับผม ไปลุยดิวิชั่น2กันครับ ตรงนี้ยังไง ไป ฝาไปตรงกลาง เขี่ย ตรงนี้ไปแล้ว บาดมา ทดเวลา2นาทีเท่านั้นครับช่วงครึ่งเวลาหลัง อันนี้เล่นสั้นกับเดวี่ วาจิฟันได้แล้วหมดเวลาการแข่งขันไปครับผมโอ้โห ก็เป็นทางด้าน Sporting Lisbon ครับ เปิดบ้านนะครับผมเอาชนะทางด้านบาเยิร์นมิวนิกไปได้3-0ครับ ก็ได้เลื่อนชั้นนะครับไปสู่ดิวิชั่น2ได้สำเร็จนะครับผมนะโอ้โห โอเคครับนี่คือบรรยากาศนะครับผมร่วมดีใจกับนักเตะ นะครับที่ พยายามเต็มที่นะครับ3ลูกที่ได้ก็จากคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ2ประตูแล้วก็ทางด้านเลโอเนลเมสซี่ครับ1ประตูนะครับผม โอเคครับล่ำลาแฟนบอลครับขอบคุณแฟนบอลนะที่เข้ามารับชมรับเชียร์นะครับผม โอเคนี่ครับผม มา ไปกดเลื่อนชั้นกันให้ดูเลยนะครับผมโอ้ยไม่ต้องกดนะเพราะว่าครบ10แมตช์พอดี โอ้โหนี่ครับผมแม่ภูมิใจจริงๆนะ มาขึ้นมาอีกครั้งนะครับฤดูกาลนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเขา re-rank เมื่อไหร่นะทุกคน โอเค re-rank วันที่11เดือน8นะครับโอ้โห มีเวลาไต่ยาวๆนะครับผมสำหรับดิวิชั่น2นะมาดูว่าผมจะสร้างสถิตินะครับผมขึ้นดิวิชั่น1ได้หรือเปล่านะครับ ต้องการ22 คะแนนนะครับผมเพื่อเลื่อนชั้นไปดิวิชั่น1นะ ก็ฝากแฟนๆนะครับช่วยเป็นกำลังใจนะครับผมรับชมคลิปของผมนะครับผมใน การสู้นะครับผมขึ้นดิวิชั่น1นะครับมาดูว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ